กับสายน้ำปิง ให้ก้าวพ้นผ่านอย่าได้กลับมาให้ลูกประวิง ขอพรพ่อสมดังมาดมิ่งให้สุขสมจริงสมปรารถนา ก้มกราบขอพรอย่าให้ข้องขัด ให้สมนัตสิ่งข้องขัดมีความสุขแคล้วคลาดปลอดภัย กราบพ่อขอพรยิ่งใหญ่ ขอให้ได้สมดังใจปอง ความทุกข์ใดๆกัดกร่อนดวงใจขอให้เสื่อมคลาย เรื่องร้ายทั้งหลายขอให้มาลายกลายเป็นเรื่องดี ให้ชีวิตสดใส เจริญรุ่งเรืองด้วยบารมี น้อมนบลูกอัญชลีศรัทธามากมี คลีถวายพ่อคุณสมัยสวัสดีค่ะ สวัสดีขอต้อนรับเข้าสู่บ้านTim 99 Channel ขอบคุณคุณสมัยด้วยนะคะ ขอบคุณที่มาฟังเพลงด้วยกันเนาะ ก้มกราบขอพรอย่าให้ข้องขัด ให้สมนัตสิ่งข้องขัด ให้ผ่านพ้นไป อย่าได้มีทุกข์ให้มีความสุขแคล้วคลาดปลอดภัย กราบพ่อขอพรยิ่งใหญ่ ขอให้ได้สมดังใจปอง ความทุกข์ใดๆกัดกร่อนดวงใจขอให้เสื่อมคลาย เรื่องร้ายทั้งหลายขอให้มาลายกลายเป็นเรื่องดี ให้ชีวิตสดใส เจริญรุ่งเรืองด้วยบารมี น้อมนบลูกอัญชลีศรัทธามากมี คลีถวายพ่อ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเหมือนพี่แดงเหมือนบนเวทีไหม ที่เอานี้ใส่นะ เปิดไฟเว็บใส่แล้วเหมือนผ้าแดงใส่อะ ขอบคุณนะคะคุณสมัยยิ้มคุณสมัยพากันยิ้มด้วยนะคะ ต่อไปผลงานเพลงแรกนะร้องโดย ติ๋มจัญญาพรนะเนื้อร้องทำนองในจานซอเคนคำนะฝากผลงานเพลงนี้มาด้วยแล้วก็เพลงที่สองจะร้องให้ฟังนะคะแป๊บหนึ่งเนาะ เข้าสู่โหมดดนตรี เพลงที่สองมาฟังจากใจจำปีแล้วก็ นะคะมาฟังอีกเพลงที่สองก่อนนะแป๊บหนึ่งนะแป๊บ หาก่อน เพราะว่ามันเป็นซาวด์ดนตรีอยู่นะ ต่อไปเพลงที่สองจากใจจำปีฝากผลงานเพลงทั้งสองเพลงติดมาด้วยนะจ๊ะทุกท่านเลยเนาะ พี่แดง และทุกท่านเนาะ แป๊บนึงนะคะ ถ้ามันนิ่ง เดี๋ยวขออนุญาตขยับภาพแป๊บนึงก็จะทำไฮไลท์อ่ะโอเค ล้อมแป๊บ